ทดสอบเกมสนุกเกอร์สตาร์ ลองเล่นกันดู ใช้ได้ไหม อุ่นเครื่องก่อนครับ ก่อนที่จะทำการลงแข่งขันจริงนะ ตั้งสติและสมาธิให้ดีๆ ท่องภาวนาพุทโธเข้าไว้ แล้วก็แทง กำลังออนไลน์หาคู่อยู่ครับ หาคู่แทงกัน ออนไลน์หาคู่แทงสนุกเกอร์ครับ ไม่มีอะไรทำวันๆก็นั่งอยู่คนเดียวครับ ก็เล่นเกมเนี่ย คนมันว่างงานครับสำหรับคนที่ว่างงาน แต่สำหรับคนที่ทำงานไม่แนะนำให้เล่นนะครับ มันทำให้เราเสียสมาธิไปกับงานที่เรากำลังทำ แต่ว่าถ้าเล่นตอนเที่ยงตอนที่ว่างจริงๆก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากกว่า ทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยมันรู้สึกว่าส่วนมากจะแพ้นะ สมาธิไม่ค่อยดี นี่ผมกำลังอุ่นเครื่องอยู่นะ เห็นไหมครับ ยังไม่มีใครเข้ามาแข่งด้วยเลย วอร์มนานแท้ ขี้ข้านทาแล้วเด้ สูเสียไปใส่เบิด เห็นไหมครับ การ แทงไม้หวังวางสนุกเกอร์ วางตำแหน่งให้ดี โอเค ผมว่าผมหัดวางสนุกเกอร์ดีกว่า หัดวางสนุกดีที่สุด หัดชิ่งไปด้วย วางสนุกไปด้วย โอเค มาแล้ว ไม่รู้ประเทศไหน อันดับก็ใช้ย่อยอยู่สูงเหมือนกันนะ โอ้โห เล่นดีเหมือนกันครับ เล่นมาตั้งเยอะตั้งแยะละ โอ้โห โอเค ประมาณไม่ได้ สนุกไหมเอ่ย ปกติเช็ดนี่ลูกนี้ได้นะ แต่บอกว่าไม่เช็ดดีกว่า ไม่ประมาท เดินซ้ายนิดหน่อย แรงนิดนึง โอเค <laughs> ปกติอยากให้มันไปหลังช็อกนะ แต่ว่าอันนี้มันมาหลังน้ำเงิน ก็ไม่เสียหาย ไม่โดนครับท่าน นี่ท่านยิงไซส์เลยเหรอ ระเบิดเลยดิ ผมกินได้ลูกเดียวเนี่ย เดี๋ยวเร็วมาก โอเค ว่ายิงหลุมกลางไประเบิดแดงดีไหม ใช้ตัวช่วยคือหลุมนั่นบนนะ โอเคครับ แจ๋ว อ้าวบังดำ ดำบัง ลืม มีหลุมกลางให้ได้อยู่ เริ่มคิดพ่อ ไม่สะกิดแดงเลย ผมจะยิงน้ำเงินเพื่อไปสะกิดแดงที่อยู่หลังชมพูตรงนั้น ไม่รู้ว่ามันจะโดนไหม สกรู อ๋อ สกรูไม่ได้ เวียนละ ค่อย โอ้ ก็ยัง สะกิดนิดนึงครับ ตะกี้ ใส่สะกิดแดงนิดนึง เดี๋ยวผมสกรู โอเค ตรงนี้ต้องสกรูมากินแดง สกรูถอยนะครับ แรงไปไหม โอเค เฉียงเฉียงนิดหน่อย โอเค เบาไปหน่อยนึงตะกี้ ก็ไม่มีปัญหาตรงนี้ไม่น่าจะพลาด แต่มันก็ทำให้เราเล็งลำบากหน่อยนึง ผมว่าสกรูหน้าดีกว่า แก้ไขใหม่ได้ครับ โอเค เบาไปละ สนุกไหมโอเคครับ ชนะแล้วครับ ผ่านไป1เกม เขาจะสู้เราไหมเอ่ยเขาสู้ ผมจะสาธิตการเปิดอีกวิธีหนึ่ง เปิดแบบวัดใจครับ ลักษณะนี้ แล้วเลื่อนตรงด่านกลมมาตรงนี้ อ้าว เวน ลวน ฟาวครับ มือถือค้าง ขอดูก่อน <laughs> แทงไม่ได้ตะกี้ ซวยเลยครับ เสียไป7แต้ม ก็ยิงเหมือนคนตะกี้เลยว่ะ ก็วางเปิดเหมือนคนตะกี้ ผมก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมไกลยานะ แหม ชิบหาย เสียไป4แต้มครับลูกนี้ เอาไงดีเนี่ย ให้เขายิงใหม่ดีกว่านะ โอเคครับ โดนไหม เหมือนมันเป็นมารยาทนะ <laughs> แต่กี้จะเช็ดก็ได้ แต่ว่า ให้เขายิงใหม่ดีกว่า แล้วเราก็เสี่ยงโดนสนุก เกือบซวยแล้วไหมล่ะ ลูกนี้ โอเคครับ จะเล่นแบบนี้นะ เห็นไหมครับ จะเล่นแบบนี้ เห็นไหม การวางสนุกแบบนี้ จะดีมากๆเลย แต่มันเป็นเรื่องที่ทำยากนะครับ การยิงเพื่อวางเอาขาวไปที่หัวกะโหลก มันต้องยิงแรงนิดนึง ปกติเขาจะเช็ดแค่บางๆ แล้วก็ไม่ต้องสกรู แต่ว่าโอกาสวางสนุกมันจะติดยากกว่าแบบนี้ อันนี้เข้ากัน นี่เราก็คงเห็นหรือเปล่านะ เห็นไหม ไม่เห็นครับ ขอวางหลังดำละกันครับ โอเคครับเอาหลังดำได้ไหม กันไว้ครับโอเค ถ้าแดงตรงเนี้ยถ้าเรา แทงมาอยู่แถวนี้เราจะได้เปรียบ อยู่แถวๆนี้ครับตะกี้มันไหน คอยดำมาหน่อย เวลาเขากันสนุกมาเนี่ยมันจะเปิดเห็น ทาง อันนี้เขาก็กันแดงตัวนี้ด้วยนะครับ เขาต้องวางสนุกให้ได้เขาจะกันแดงตัวนี้ เขาอาจจะไปวางไว้แถวๆนี้ อาจจะแค่นี้ก่อนนะครับว่า เห็นไหมฮะเขาทำได้ดีเลย แล้วเราจะทำไงล่ะทีเนี้ย ก็คงต้องเช็ดแล้วนะครับ ผมอยากสะกิดแดงตัวนี้นิดนึง ให้มันติดชิ่งโอเค ไม่มีผล ไม่มีผลมันไม่ติดชิ่งมันแรงไป ถ้าอย่างงี้ก็ยิงง่ายเลย ข้อมูลผมอัดวิดีโอใกล้เต็มแล้วเดี๋ยวผมอาจจะขอยกเลิกแป๊บหนึ่ง ใช่ เดี๋ยวลองเล่นไปดีกว่า ดูฟอร์มการเล่นเขาก่อน ลูกแบบนี้ต้องเช็ดแดงเพื่อให้มาซ่อนอยู่ดำ นะครับถ้าโอเคเขาเล่นแบบนี้มันก็เสี่ยงหน่อยหนึ่ง ไม่เสี่ยง ไม่ได้เลย ก็ผมเช็ดแดงดีกว่าครับ เช็ดแดงไว้ตรงนู้นดีกว่า สัก 2-3 ชิ่ง โอเคนะ ค่อยไปไหม ค่อยไปนิดนึง ค่อยไปนิดนึงครับเห็นแดงละ แดงเปิดเลย ถ้าคนเก่งๆรูปแบบนี้คือว่าเข้าหมดครับโอกาสพลาดน้อยมาก แล้วก็ได้ระเบิดแดงด้วยโอกาสเราแพ้ก็สูงเลย ขวามือครับแดงขวามือนั่นแหละ ไม่ใช่ลูกนั้นขวามือตรงนี้ เขากะระเบิด แดงในตัวไหม ลูกนี้ต้องเบาๆครับถึงจะกินดำหรือชมพูก็ได้ แต่เขาเล่นแทงแรงไปก็เสี่ยงเหมือนกัน ควบคุมทิศทางลำบากครับ ยังมีซ้ายมือตรงนี้ เวลาหันมาพี่อ๋อเขาจะกินสี ลืมไป กินสีเพื่อเป็นสกิดแดงไหม ทำได้เยี่ยมครับ กินแดงแล้วก็มากินดำต่อ เช็ดแดงเบาๆโอเค คนนี้เล่นเก่งเหมือนกันนะ โอเคครับ เขาก็เล่นเก่งเหมือนกันไปดูความสามารถเขา แทงได้เร็ว ใช้สนุกเกอร์ได้ดีอันนี้ก็เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวอ่านดูครับ แปลไม่ออก ดวงดีแท้ๆเลย ว่า โอเคนะครับ เราก็คงต้องยิงชมพู ตะกี้ฟุกไปนิดนึง เราจะยังไงว่า ผมจะกินแดงได้ไหม บางทีก็มั่วเหมือนกันนะ ตรงนี้เหลืองบังไหม บังไปนิดนึง โอเค กินดำหรือกินไหนดีเอ่ย ก็ต้องห่วงเหลืองด้วยนะครับ ผมว่าผมกินดำดีกว่า โอ้เขาก็40แล้วนะ แต้มเขาก็เยอะเราก็ต้องกินดำเดี๋ยวมันไม่พอ เอาไปสกรู <laughs> ลืมกดสไลด์หน้าครับสกรูหน้าก็เลย ผลออกมาแบบนี้ เหลืองนี่ถ้าเอาไม่ได้เนี่ยแพ้ได้เลยนะครับ เบาไปไหมเอ่ย คงต้องกวาดให้หมดโต๊ะนะครับถึงจะชนะเขา โอเคครับ บางทีก็แทงได้ กินชมพูทอน แรงไป เอาละ ตัดสินกันลูกนี้ ถ้าเรากดมาล่างๆเนี่ยมันจะเป็นกดมาสุดถ้าบนสุดจะขึ้นไปอันนี้กดมาสุดแล้วเลื่อนอีกทีนึงก็ได้ครับ เลื่อนอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ยิงซะ ไม่พลาดครับลูกนี้ ก็ยังแพ้เขาอ๋อ46ผมก็ประสาท โอเคขอบคุณมากครับ